อ่ะ สวัสดีครับพี่พี่โอตอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับที่ติดตามของช่องของวิทย์ภูเขียวหรืออบตสมบัติครับมื้อนี้อบตได้ ควายแม่นางน้อยนะครับมาให้ เอฟ ซี ที่มีทุนหน่อยอยากจะเลี้ยงควายมือใหม่นะครับสาวน้อยงามๆครับ
โอ้ กล้วยสาวน้อยตัวนี้ได้ยักปียักเดือนแล้วครับนี่
ได้ ได้หกเดือนกว่าครับได้หกเดือนกว่า
ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงร้อยเก้าร้อยสิบนะครับ
โอ้ วัดเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
ครับวันเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ครับผม
ครับครับ
เอาเอาแบบรวบรัดตัดต่อเนาะพี่อบตเนาะ
ครับครับครับ
พี่อบตสิว่าเท่าไหร่เนาะราคากล้วยแม่สาวน้อยตัวนี้
นี่ ให้เปิดให้กับ เอฟ ซี นะครับเปิดย่อมย่อมนะครับสี่สิบสี่
สี่สิบสี่คือสี่หมื่นสี่พันบ่ครับโอ้ครับผม
นะครับ สี่หมื่นสี่พัน ครับสี่หมื่นสี่พันครับ ครับต่อได้นิดน้อยนะครับ
ต่อคืออพี่อบตสิบ่ผ่านหลายตัวคันว่าจังซั่น
ครับพอพานหลายพอพานหลายครับพอ้พานหลาย
โอ จับกล้วยมาเอาใจพวกเกษตรกรผู้ทุนหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับครับครับ ครับครับ
โอ้ครับผม
หูเชียงหูเชียงสำหรับ ตัวเนี้ยพ่อ
สำสำหรับผู้ยิ่งผู้มือใหม่
ครับครับโอ้เชียงหลายหูหลายเนี่ย
สำหรับผู้ยิ่งผู้มือใหม่ผู้เลี้ยงควายใหม่
เนี่ยเนี่ย อยากได้ทุนหน่อยไปเลี้ยงนะงามสวย
อืม กินหญ้าบ่เลี้ยงตัวเนาะ
โอ้ยกินดีนะมากินล่ามกินได้กินหญ้ากัดดีหลาย
อืมครับผม เอาผมขอเบอร์พี่อบตนะครับ
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
สามเจ็ดสองเก้า
ครับเร็วๆได้แฟน
นะครับ
เอฟ ซี ทั้งหลายครับเร็วๆย่อมๆครับ
เบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์หกสอง
เอาเนี่ย
หกเก้าสาม
หน้าตาสวยเลย
สามสามห้าศูนย์ครับผม
ตาสวย หน้าตาสวย
เอาสำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับเด้อถ้าผู้ใดหากล้วยไปเลี้ยงนะครับผู้ผู้มือใหม่ผู้ทุนหน่อย
งามเด้อคุณอ่ะ
สามารถทักมาหาพี่อบตหรือวิทย์ภูเขียวก็ได้
งามงามแท้
นะครับ
งามแท้ๆเดี๋ยว
สวยดีครับผมกล้วยตัวนี้กล้วยผิวเกลี้ยงผิวเนียนครับผม
ตาแต้มแต้มแต้มขอเปิดมาทั้งหน้าดู
ตาแต้งแจ้งจำเบิดทุกอย่างนะครับ ครบอัตลักษณ์กล้วยไทยนะครับ
ไทยทางไหนเนี่ยนะตาแต้มแต้มแต้มทั้งข้าวเนาะ
อุดมทัศนีควายไทยเฮ้ามาเต็มครับผม
ห้องงามเถอะสำหรับ
สำหรับเลี้ยงใหญ่แล้วเอาไปพัฒนากับบ่ยากครับผมตากล้วยเกียรตินี่แล้ว
ครับครับ
นี่ครับทั้งหนา
ไทยน่ะไทยอ่องเห็นไหมไทยอ่องไทยอ่อง
ครับท้ายแล้วครับท้ายแล้ว
โอเค
เห็นอ่องเห็นหยังแล้ว
งามหลายงามหลายหูเชียงสำหรับ เออ
เอาถ้าผู้ใดสนใจจะซาเด้อครับเด้อจะซาเด้อทักมา
ไหม ครับคนน้อยตัวนี้ครับสาวน้อยตัวนี้ครับ
หาพี่อบต นะครับ
สวย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่อบตเนาะ
ครับเอาเอาเบอร์โทรอีกว่า
เอาเบอร์โทรอีกเทียนึงนะครับ
ครับครับเบอร์อบตสมบัตินะ เอฟ ซี ที่หูจักคุณเคยละศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สามเจ็ดสองเก้า
ครับผม
เร็วๆครับ
อ่ะ
อ่าสวย
สำหรับคลิปนี้ก็หวัดดีครับ